ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดชุมพรเขามีการผลิตพลังงานได้เองในหลายระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงงานหรือว่าโรงแรม แต่วันนี้ผมจะพาไปดูการสร้างพลังงานในชุมชนกันก่อนครับ
เห็นพี่สาวคนสวยทอดไข่ทำอาหารเลี้ยงแขกซะเต็มโต๊ะขนาดนี้ แต่ไงมาดูครัว เห็นเตาถูกทิ้งร้าง เหมือนไม่ได้ใช้งานมานานนานแล้วล่ะครับเนี่ย แล้วเมื่อตะกี้พี่เขาใช้อะไรทำอาหาร หรือว่าจะเป็นก๊าซที่มาจากท่อนี้ แต่เอ๊ะ แล้วก๊าซนี้มาได้ยังไงบอกได้ไหมครับเนี่ย
แก๊ส ตัวนี้มันมาจากมูลสัตว์คือมูลขี้หมูก็เริ่มดำเนินการก่อสร้าง เริ่มวันที่สามมีนา ก็หนึ่งเดือนเสร็จก็มาหมักสี่สิบวัน ก็มีแก๊สมีเทนเกิดขึ้น ก็หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้
อย่างนี้นี่เอง ที่บ้านนี้เขาถึงไม่ต้องใช้เตาแก๊สหรือเตาถ่านอีกต่อไป เพราะตั้งแต่ที่กำนันหันมาเอาดีทางเลี้ยงหมู ก็เลยได้ขี้หมูนี่แหละครับ มาทำการหมัก เพื่อเปลี่ยนสภาพของเหม็นๆให้กลายมาเป็นพลังงานได้ โดยใช้หลักการหมักในสภาพที่ไม่มีอากาศ จุลินทรีย์ที่อยู่ภายใน ก็จะทำการย่อยสลายมูลสัตว์จนเกิดเป็นก๊าซชีวภาพขึ้นมา ซึ่งนอกจากจะได้ก๊าซมีเทนมาใช้แทนก๊าซหุงต้มแล้ว กากที่เหลือจากการหมักก็ยังเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีให้กับพืชไร่ในสวนอีกด้วย และจากความสำเร็จตรงนี้ทำให้บ้านนี้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน ที่มีผู้สนใจมาศึกษาหาความรู้กันเป็นประจำเลยล่ะครับ
เยี่ยม คนมาดูเพราะไม่เคยเห็น ทางภาคใต้ตอนนี้มันไม่มีนะครับดูแล้วเออตรงนี้ น่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ ให้นักเรียนก็ได้มาดู ตรงนี้ได้ขยายไปได้เยอะ การที่มาดูแล้วเนี่ยถ้าคนพาไปคิด มันจะขยายความได้มากเลยไปทำประโยชน์ได้มากเพราะแก๊สจากตรงนี้เราไม่ต้องซื้อมาใช้ได้อย่างเต็มที่ใช้ได้ตามความสบายใจในการใช้ และแก๊สตัวนี้ไม่มีควันไม่มีกลิ่น ใช้กับหม้อหม้อไม่ดำ ใช้ทุกวัน หม้อไม่ดำ นั่นเหตุผล
ซึ่งเหตุผลหลักที่กำนันชาวลิตหันมาเลี้ยงหมูในตอนแรก ก็เพราะอยากให้คนในชุมชนได้บริโภคเนื้อหมูที่ปลอดภัยไม่มีสารพิษตกค้าง และจากการที่กำนันลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ก็เป็นบทพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ความตั้งใจจริงจะนำมาซึ่งความสำเร็จนั่นเองครับ
ส่วนมากจริงๆแล้วเรียนรู้จากตรงนี้มาผมก็ไปเรียนจากคนอื่นมานะ ได้เห็นบ้าง ความเข้าใจของตัวเองบ้างแล้วเอามาประยุกต์ใช้ แล้วผมก็ได้ทำเกิดขึ้น แล้วก็พอ มีแก๊ส เขาบอกว่าจะใช้ได้เหรอ มันจะร้อนเหรอ ผมบอกลองดูอาหารที่ผมทำเนี่ยทุกวันที่ทำทานเนี่ยจากแก๊สตรงนี้ทั้งนั้น ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในตรงนี้
ไม่ใช่แค่มูลสัตว์เท่านั้นนะครับที่สามารถผลิตก๊าซชีวภาพได้ เพราะในครั้งหน้าเราจะพาไปดูการผลิตก๊าซชีวภาพจากเศษอาหารที่เหลือทิ้งกันครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด